สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีมีดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเช่นกันค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะเช้านี้วันนี้เราตั้งชื่อ random ว่าดวงจิตของคุณก่อนที่คุณจะลงมาเกิดเป็นแบบไหนคุณไม่ได้เลือกมาเกิดแบบเล่นๆแน่นอนในโลกมนุษย์แห่งนี้คุณมาเพื่อมีภารกิจหน้าที่บางสิ่งบางอย่างเพราะฉะนั้นถึงเวลาที่คุณจะได้รับรู้ว่าคุณลงมาเกิดเพื่อสิ่งใดไม่ใช่แค่ลงมาเพื่อเวียนว่ายตายเกิดแต่คุณมีภาระหน้าที่ที่จะต้องทำมากกว่านั้นแล้วดวงจิตดวงนั้นที่เป็นอดีตชาติของคุณเป็นดวงจิตแบบไหนนั่นเองนะคะมาค่ะขออนุญาตคุณครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นะคะสิ่งที่คุณจะได้รับรู้นะคะนี่คือพลังงานดวงจิตของคุณจากอดีตชาตินะคะพบก่อนที่คุณจะได้ลงมาเกิดในดินแดนโลกมนุษย์แห่งนี้ดวงจิตของคุณเป็นลักษณะดวงจิตแบบไหนกันคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคุณคือดวงจิตผู้นักรบผู้กล้าแกร่ง นี่คือนักรบ Six of นะคะ Six of Wands คุณมาเพื่อลงมาเพื่อปลดเปลื้องความทุกข์ให้กับคนอื่นคุณคือนักรบผู้ยิ่งใหญ่คุณเป็นทหารกล้าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคุณมาลงมาเพื่อปลดเปลื้องความทุกข์ให้กับผู้คนมาสร้างความสุขให้กับผู้คนและก็มาสร้างความสำเร็จให้กับผู้คนและตัวคุณเองด้วย นะคะผลประโยชน์ตรงนี้ไม่ใช่แค่คุณแต่เป็นผลประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ไม่ว่าคุณจะเกิดในดินแดนแห่งไหนก็ตามให้คุณได้รู้เลยว่าสิ่งที่คุณได้ลงมาเกิดณช่วงเวลานี้ในโลกมนุษย์แห่งนี้ไม่ใช่แค่มาเวียนว่ายตายเกิดแต่คุณเลือกมาเกิดเพื่อมาช่วยผู้คนมาช่วยปลดเปลื้องให้ผู้คนได้พ้นทุกข์และได้มีความสุขนั่นเองนะคะและคุณก็เป็นเทวดาและนางฟ้าตอนนี้เวลานี้ตัวตนของคุณคุณรับรู้แล้วว่าคุณคือนักรบผู้ยิ่งใหญ่ตอนนี้เวลานี้ตัวตนที่แท้จริงในโลกปัจจุบันของคุณเป็นอย่างไรคะ สี่ดาบนะคะช่วงเวลานี้คุณเจออุปสรรคปัญหาให้คุณวางให้ลงปลงให้ได้นั่นเองนะคะสี่ดาบคือ วางให้ลงปลงให้ได้ไม่ว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้น แต่เรื่องสี่ดาบเนี่ยให้คุณพักผ่อนให้เพียงพอ เรื่องบางเรื่องไม่ต้องกลับมาสนใจ เพราะคุณรู้แล้วว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้น เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา แต่เรื่องนี้สี่ดาบไม่ใช่เรื่องอะไรเลยค่ะ เรื่องแค่ไม่เป็นเรื่องนะคะ อาจจะแบบว่าคุณอาจจะรอระยะเวลาหนึ่งช่วงหนึ่งช่วงทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองหรือว่าคุณกำลังปลดเปลื้อง คุณกำลังเรียนรู้นะคะ จิตใต้สำนึกของคุณอยู่นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ตอนนี้นะคะ Two of Pentacles ตัวตนของคุณตอนนี้คุณกำลัง balance เรื่องการเงิน คุณถามว่าคุณมีเงินไหม คุณก็มีเงิน แต่ว่าคุณไม่มีเงินเก็บ คุณช่วงเวลานี้ให้คุณ balance เรื่องรายรับรายจ่ายให้ดี ถามว่าคุณมีเงินเก็บไหม คุณยังไม่มีเงินเก็บค่ะ เงินก็ยังหมุนเข้าหมุนออก แต่ว่าไม่ถึงกับความขาดแคลนนั่นเองนะคะ สถานการณ์ช่วงนี้ให้คุณทำจิตใจให้สบาย เมื่อไหร่จิตใจคุณเป็นสุข เมื่อนั้นความสุขจะเข้ามาในชีวิตคุณ คุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริง เพราะนี่คือธุรกิจการงานอะไรก็ตามสิ่งที่คุณเจอมา มันแค่ต้นทางเท่านั้น มันยังไม่ถึงปลายทางในชีวิตของคุณต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ บางคนนะคะ ผู้หญิงนะคะ คุณอาจจะเป็นนางฟ้านะคะ เข้าใจจังหวะชีวิต คุณอาจจะเป็นนางฟ้าที่ลงมาเกิด คุณเลือกมาเกิด เพราะว่าคุณอยากเรียนรู้เข้าใจจังหวะชีวิต เข้าใจความเป็นเพศแม่ เข้าใจและเรียนรู้อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเป็นคนสวยนะคะ ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายตอนนี้ หากคุณวางแผนจะทำธุรกิจใหม่ ให้คุณชะลอไว้ก่อน 4 ดาบเห็นไหมคะ ให้คุณชะลอไว้ก่อนไม่เกิน 4 สัปดาห์ ชีวิตของคุณจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องธุรกิจการงาน แต่คุณบางคนนะคะ อาจจะไม่ได้วางแผนทำธุรกิจ แต่ว่าจะเดินทางวางแผนเดินทางไปต่างประเทศ หรือว่าไปศึกษาดูงานอะไรก็ตามแต่ภายใน 4 วันนี้ ให้คุณนะคะศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ นี่คือ The Star คุณจะได้เจอคนใหม่ๆ คุณจะได้เจอรักครั้งใหม่ สิ่งอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายณช่วงนี้ให้คุณคิดทบทวนไตร่ตรองให้มากๆนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ ดวงจิตดวงวิญญาณของคุณนะคะ ที่อดีตชาติก่อนจะลงมา เป็นดวงจิตดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์และเป็นเทวดาและนางฟ้ามาเกิดนี่คือ Judgment นะคะ ดวงจิตที่แท้จริงของคุณกำลังจะเปิดเผยให้คุณเมื่อคุณมีสมาธิมากเท่าไหร่ สิ่งที่คุณปรารถนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงิน อุปสรรคที่เข้ามาไม่สามารถเข้าใกล้คุณได้ เพราะแสงบารมีของคุณกำลังจะเผยตัวตนที่แท้จริง เราบอกแล้วไงว่าคุณเกิดมาในโลกแห่งนี้ คุณเลือกเกิดมาไม่ใช่แค่เวียนว่ายตายเกิด แต่คุณเลือกเกิดมาเพื่อจะมาปลดเปลื้องให้กับคนอื่นได้รับความสุขด้วยนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณควรรับรู้ตอนนี้เวลานี้พลังงานแสงบุญของคุณกำลังจะหนุนนำให้คุณได้รับโอกาสใหม่ๆ ไม่ว่าคุณจะปรารถนาสิ่งใดอยู่กับตัวเองให้เป็นก็พอแล้วนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ เย็นให้พอรอให้เป็นตอนนี้เวลานี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงช่วงเวลาไม่เกิน4วัน4สัปดาห์ คุณจะได้คำตอบที่ชัดเจนในธุรกิจการงานของคุณและในเรื่องการงาน คุณปรารถนานะคะ จะให้ผลงานของคุณประสบความสำเร็จ คุณจะได้เจองาน งานนี้ไม่ใช่งานใหม่ แต่เป็นงานที่คุณนะคะ เป็นงานที่2เป็นงานที่3เป็นงานธุรกิจของคุณละค่ะ แต่มันจะมีการท้าทายขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือ Seven of Wands นะคะ 7ไม้เท้า งานที่ท้าทาย ถ้าคุณเป็นลูกจ้าง คุณอาจจะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆ โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ไม่เคยใครไม่เคยทำมาก่อน แต่คุณจะเป็นคนแรกที่ได้ลงมือทำนะคะ เหมือนคุณได้รับรู้ว่าตอนนี้คุณเป็นใครที่ลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ ไม่ใช่แค่มาเวียนว่ายไปตายเกิด แต่คุณจะต้องมาเพื่อนะคะ สร้างคุณงามความดีให้กับสังคม ให้กับโลกนี้ ไม่ใช่เวียนว่ายตายเกิด แต่คุณมีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องลงมาทำขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ Temperance นะคะ การเปลี่ยนแปลงยกย้ายเห็นไหมคะ นี่คือ Temperance เราบอกว่าไม่เกิน 4 วันหรือ 4 สัปดาห์นะคะ จังหวะชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนไป The Star แล้วก็ Temperance ความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย โยกย้ายครั้งนี้อาจจะเป็นโยกย้ายพลังงาน หรือโยกย้ายหน้าที่การงาน ถ้าคุณไม่ได้เปลี่ยนหน้าที่การงาน คุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เพราะนี่คือคุณจะได้รับงานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆนะคะกำลังก้าวมาสู่ในชีวิตคุณ โอกาสนี้จะนำพาความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาสู่ชีวิต เข้ามาสู่ครอบครัวคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง แต่ถ้าคุณยังไม่อยากย้ายถิ่นฐาน คุณอาจจะเปลี่ยนที่หลับที่นอนบ้านของคุณก็ได้นั่นเองนะคะ หรือคุณอาจจะเปลี่ยนพลังงานของคุณเห็นไหมคะคุณพักผ่อนแล้วก็คุณชาร์จแบต พอได้ชาร์จแบตชาร์จพลังตัวเองแล้ว คุณก็จะมีการเปลี่ยนแปลง คุณก็จะได้รู้ว่าตัวตนที่แท้จริง พลังบุญของคุณที่แท้จริงเป็นอย่างไรนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คือความรักนี่คืออะไรคะ Two of Pentacles แล้วนี่คือ Two of Cups นะคะ ความสุขจะเข้ามาหาคุณ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะนำพาแต่ความสุข ถ้าคุณอยากมีคู่รัก ถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะได้เจอรักครั้งใหม่ผู้ชายเหมือนกัน ถ้าเป็นคนโสด แต่ถ้าคนไม่โสดนะคะ คุณครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่ง นี่คือ Two of Cups นั่นเองนะคะ และถ้าคุณลงมือทำธุรกิจ คุณจะต้องมีหุ้นส่วน มีคู่คิดนะคะ มีคู่คิดก็คือเป็นคู่ของคุณ เป็นคู่แท้ ไม่ใช่คู่เทียมนั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณยังไม่มีคู่ คุณจะได้มีคู่นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วตอนนี้เวลานี้พลังงานตัวตนของคุณณโลกปัจจุบันเป็นอย่างไรคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณเอาคนโสดก่อนนะคะ คนโสดคุณจะได้เจอเนื้อคู่ที่แท้จริงค่ะ เนื้อคู่เป็นคู่ soulmate นะคะ เป็นคู่รักที่ต่างวัย ผู้ชายคุณจะได้ผู้หญิงที่มีอายุรุ่นราวรุ่นลูกคุณ แต่ถ้าผู้หญิงคุณจะได้ผู้ชายที่มีอายุมากกว่าคุณนั่นเองนะคะ เป็นคู่ soulmate ของคุณ และถ้าคนที่มีคู่แล้ว คุณเป็นคุณพ่อที่ดีเด่น ธุรกิจการงานของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนไป การเปลี่ยนไปในทางที่ดี เพราะนี่คือ King of Cup นะคะ King of Cup คุณเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ชอบศึกษา เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ มีความรอบรู้เป็นคนรอบคอบ ไม่ว่างานอะไรที่คุณได้จับนะคะ งานนั้นจะประสบความสำเร็จเสมอนั่นเองนะคะ แล้วคุณก็เป็นคุณพ่อที่น่ารัก เป็นไอดอลของลูกนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จด้วยความสามารถของคุณเอง ด้วยความที่คุณเป็นคนที่ต้องศึกษาให้แม่น ต้องศึกษาให้รอบรู้จริงๆ ถ้าไม่รอบรู้จริงๆ คุณจะไม่เชื่อใครง่ายๆ นั่นเอง เป็นคนที่เชื่อใจคนยาก แต่ก็เป็นคนที่ใจดี มอบความสุขเวลาคนอื่นมาขอความช่วยเหลือให้คำปรึกษาอะไร คุณก็จะเป็นคนที่ให้คำปรึกษาอย่างดีนั่นเอง และคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม ใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นใครก็หลง เพราะว่าบุคลิกท่าทางของคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะ Ten of Wands นะคะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจแน่นอนค่ะ ขึ้น King of Cup นะคะ คุณเป็นเจ้าของธุรกิจ ถ้าคุณไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจ คุณก็เป็นเจ้าของโปรเจกต์ขนาดใหญ่ ตอนนี้เวลานี้การงานของคุณจะหลั่งไหลเข้ามาธุรกิจของคุณนะคะ ที่คุณจับอยู่ณขณะนี้ แต่คุณจะวางรากฐานโปรเจกต์ของคุณ คุณไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะตอนนี้เวลานี้พลังงานของคุณได้ตื่นรู้แล้ว คุณได้เข้าใจตัวตนว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไร คุณเกิดมาเพื่อสิ่งใด คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อแค่ เวียนว่ายตายเกิดแต่คุณเลือกเกิดมาเพื่อที่จะปลดล็อกให้กับคนอื่น ปลดล็อกสภาพจิตใจ ปลดล็อกความอ่อมความยมให้กับคนหลายๆคนด้วยตัวของคุณเองนั่นเองนะคะ นี่คือเรื่องการงานของคุณ ธุรกิจการงานของคุณที่ตอนนี้จะถาโถมเข้ามาก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัทนะคะ งานเยอะเงินก็เยอะ แต่ถ้าเป็นลูกน้องเป็นบริวาร เป็นพนักงาน งานคุณอาจจะเยอะสักหน่อย แต่ตอนนี้คุณจะเคลียร์ทุกอย่างลงตัว เพราะได้เวลาที่คุณจะเปิดเผยตัวจริงได้เวลานะคะ จังหวะชีวิตของคุณที่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เพราะขึ้น The Temperance นั่นเองค่ะต่อค่ะ Oh my god นะคะ นี่คือสี่ถ้วย Four of Cups บางสิ่งบางอย่างให้คุณรู้ให้คุณเข้าใจว่าบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ทันใจคุณนะคะ ให้คุณเข้าใจแบบนี้ เรียนรู้และเข้าใจนั่งสมาธิอะไรที่เราคาดหวังไว้มาก มันอาจจะไม่ทันใจคุณ คุณคาดหวังว่า เอ้ย วันนี้ฉันอาจจะอยากจะได้โชคลาภแต่มันไม่ได้โชคลาภแบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นวางให้ลงปลงให้ได้ อะไรที่มันใช่ของคุณมันจะเข้ามาหาคุณแบบที่คุณมีความสุขอะไรที่มันเข้ามาหาคุณแล้วทำให้คุณอ่อมมันทำให้คุณยม ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างบริวารหรือสิ่งอะไรที่เข้ามาทำให้คุณอ่อมทำให้คุณยม สิ่งนั้นไม่ใช่ของคุณนั่นเองสิ่งนั้นเป็นของปลอม เพื่อที่มาทำให้คุณเรียนรู้และเข้าใจจังหวะชีวิตนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ตอนนี้เวลานี้ให้คุณศึกษาเรียนรู้เข้าใจตัวเองให้มากขึ้นนะคะ The High Priestess ไม่ว่าตอนนี้คุณลงมือทำอะไรนะคะ นี่คือราชินีพระจันทร์ คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น ให้คำปรึกษาคนอื่นได้ดี แต่สำหรับตัวคุณเองแล้วบางทีก็หานะคะ หาคนช่วยปลอบประโลมไม่ได้ เพราะอะไรคะ เพราะคุณเป็นคนที่มีความซับซ้อน โชคลาภจะหลั่งไหลเข้ามาเมื่อคุณปลดล็อกตัวเอง คุณเป็นนางฟ้านั่นเองนะคะ เป็นนางฟ้าเป็นลูกของอสูรครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นลูก เอาง่ายๆเลยนะคะ DM The High Priestess The High Priestess เนี่ยเป็นลูกของ The Emperor และ The Empress นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นภรรยาของ The Death เพราะฉะนั้นคุณจะมีลักษณะหยินหยางอยู่ในตัวนั่นเองนะคะ เอ็นดูเขาเอ็นเราขาด เพราะฉะนั้นให้คุณกลับมารักตัวเองได้แล้วค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ตอนนี้เวลานี้คุณเป็นที่หมายปองของผู้ชายหลาย ๆ คน ไม่ว่าคุณจะมีลักษณะโดดแบบไหน แต่ตอนนี้เวลานี้พลังงานพลังใจของคุณ มันกำลังจะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่คุณหวังไว้นั่นเองค่ะต่อค่ะ Knight of Wands นะคะ ถ้าตอนนี้เวลานี้นะคะ ในเรื่องการงานธุรกิจการงานของคุณมีปัญหานะคะ คุณแบกรับภาระเห็นไหมคะ มีปัญหาแล้วคุณแบกภาระในเรื่องการงานไว้ทั้งหมด ให้คุณเรียนรู้และเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าคุณเป็นพนักงานคุณอยากออกนะคะ คุณก็สงสารคนข้างหลัง คุณไม่ต้องสงสารค่ะ ไม่มีเราบริษัทเขาก็อยู่ได้ เพราะฉะนั้นเลือกอะไรที่คุณมีความสุขให้เลือก ถ้าอันไหนถ้าคุณอยู่แล้วนะคะ มันลำบากใจ คุณก็แค่เดินออกมานั่นเอง แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัท นะคะ คุณแบกภาระไว้ทั้งหมด เพื่อที่จะโอบอุ้มให้องค์กรของคุณอยู่รอด ให้เชื่อได้เถอะว่าคุณได้ศึกษา คุณได้เข้าใจ คุณได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง และที่สำคัญจงเชื่อในสัญชาตญาณตัวเอง เพราะคุณมีสายสัมผัสพิเศษอยู่นั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ คุณเกิดมาซึ่งกันและกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เข้ามาดูคลิปนี้ ถ้าคุณเป็นคนมีคู่ คุณเป็นคู่ที่มีลักษณะเช่นเดียวกันค่ะ เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน โอบอ้อมอารี มีคุณสมบัติที่มีลักษณะเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายหมายปองนั่นเอง นี่คือ Queen of Cup ราชินีถือถ้วย ราชินีที่มีความพรั่งพร้อมไปด้วยความเป็นกุลสตรี เฉลียวฉลาดนะคะ เป็นคนอ่อนโยน เป็นคนที่มีพรสวรรค์นะคะ ใครมองเห็นใครก็เมตตา มีณหน้าทองอยู่ในตัวนั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะ คุณเป็นคนที่ support ครอบครัว ด้วยที่คุณเลือกมาที่จะมาเรียนรู้ความเจ็บปวดนะคะ เข้าให้คุณเข้าใจคนอื่น และคนอื่นไม่จำเป็นจะต้องเข้าใจคุณ เพราะคุณรู้ว่าคนอื่นไม่สามารถช่วยคุณได้เลย เวลาคุณมีปัญหา คุณจะแก้สถานการณ์ด้วยตัวคุณเองเสมอนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ให้คุณรักเงิน สถานการณ์ตอนนี้นะคะ คุณ balance เรื่องการเงินอยู่แล้วคุณจะต้องรักเงินและหวงแหนเงินมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะมีฐานะร่ำรวยขนาดไหน เห็นไหมคะ เจ้าสัวซีพีเขาบอกว่าแม้จะล้มสักเท่าไหร่ มีความสุขได้ ก็ให้สุขให้เร็ว แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับวันใหม่ในทุกๆวัน เหมือนวันนี้ก็เป็นวันใหม่ของคุณ คุณจะสุขได้วันนี้ พรุ่งนี้มันอาจจะมีความทุกข์ก็ได้ เพราะฉะนั้นให้เรียนรู้ความสุขให้เร็ว แล้วก็จับต้องให้ได้ แล้วก็เข้าใจว่าความสุขอยู่กับเราไม่นาน ความทุกข์ก็เข้ามา แล้วนี่คือเรื่องการเงินที่สำคัญเลยนะคะ เรื่องการเงินเป็นเรื่องใหญ่ ให้คุณหวงแหนรักเงิน คุณเป็นคนหวงแหนรักเงินอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าสี่เหรียญเนี่ยคือไพ่เศรษฐีที่รู้จักเก็บรู้จักออมเงิน หวงแหนเงินนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้การเงินจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย มันถึงเวลาแล้วที่เราบอกว่าเย็นให้พอรอให้เป็น นะคะ จังหวะชีวิตของคุณ สิ่งที่คุณไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาลหลักเมืองหรืออะไรก็ตามนะคะ หรือว่าคุณไปไหว้พระธาตุแต่ถ้าคุณเป็นศาสนาอื่น คุณก็ไปเข้าศาสนาคุณ แล้วนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ finish ค่ะ นี่คือสิ้นสุดโปรเจกต์ของคุณแล้วคำอธิษฐานของคุณจะเป็นจริงภายใน 4 วันนี้ ไม่ว่าคุณอธิษฐานอะไร คุณอธิษฐานเรื่องการเงิน เงินจะเข้ามาหาคุณเป็นเงินผลประโยชน์ เป็นเงินกับโปรเจกต์ เป็นเงินในหุ้นส่วนนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้หรือโปรเจกต์ของคุณที่คุณวางไว้ คุณจะได้รับการตอบรับว่าตกลงหรือ say yes นั่นเองนะคะ นี่คือความสุขของคุณชีวิตของคุณกำลังจะดำเนินไปในเส้นทางชีวิตที่แท้จริงคุณได้เรียนรู้แล้วณตอนนี้ภายใน 7 วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณอีกคะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณถ้าคุณเป็นคุณแม่ เราบอกแล้วนะคะว่านะคะ The Empress เนี่ยนะคะ The Empress เป็นแม่ของ The High Priestess นะคะ ถ้าคุณเป็นคุณแม่ คุณเป็นคุณแม่ที่ห่วงและรักลูกคุณมากนะคะ ตอนนี้เวลานี้แต่ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณจะเป็นคนโสดแบบสวยและรวยมากธุรกิจการงานของคุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นนี่คือ The Empress คุณเป็นเหมือนดั่งพระแม่ธรณีที่คอยปกป้องคอย support คอยให้ทุกคนทุกคนมาขอแม่ธรณี แม่พระแม่ธรณีก็ให้กับทุกคนเห็นไหมคะ คุณก็เป็นแบบนั้นธุรกิจการงานของคุณสิ่งที่คุณวางไว้จะประสบความสำเร็จเราบอกแล้วไงว่า ดวงจิตของคุณไม่ใช่แค่ดวงจิตธรรมดา คุณไม่ได้เกิดมาแค่เวียนว่ายตายเกิด การเป็นมนุษย์เท่านั้นไม่ใช่ แต่คุณเกิดมาเลือกมาเกิดนะคะ เพื่อเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างแล้วก็มาช่วยผู้คนบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้คนในดินแดนแห่งไหนก็ตาม คุณเกิดในประเทศไหนก็ตาม แต่คุณเตรียมตัวรับความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณ ลูกสาวของคุณก็จะเป็นคนดีนั่นเองถ้าคุณมีลูกนะคะ ลูกสาวลูกชายของคุณ ลูกชายถ้าคุณเป็นลูกชายนะคะ ลูกชายของคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะ เป็นทหารเป็นตำรวจเป็นอะไรก็ตามแต่เพราะว่าชื่อเสียงจะมีชื่อเสียงโด่งดัง ธุรกิจการงานที่คุณวางไว้นะคะ บางคนไม่ได้รับราชการก็ได้นะคะ ลูกคุณจะมีถ้าเป็นลูกชายลูกชายอาจจะมีความโลดโผนนิดนึงตามประสาผู้ชายนั่นเองนะคะ ถ้าคนมีครอบครัว แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายคนโสด ตอนนี้เวลานี้ชัยชนะกว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันชงเชงนั่นเองนะคะ อะไรที่นะคะมันยังไม่ประสบความสำเร็จคุณจะไม่วางมือเด็ดขาดนั่นเองนะคะสำหรับคุณผู้ชายนะคะ คุณมีความกระตือรือร้นและคุณก็มีความพยายามนั่นเองนะคะแป๊บนึงนะ มาค่ะ แม่หมอจัดแล้วไม่มีอะไรยิ่งใหญ่กว่า The Empress แล้วนั่นเองนะคะ ความสุขของคุณชีวิตของคุณ ตอนนี้เวลานี้สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณ ดวงจิตของคุณ คุณได้เรียนรู้ คุณได้เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแล้วต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะด้วยบุญบารมีของคุณ นี่คือความสุขธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง1 Ace of Cup นะคะ นี่คือ1ถ้วยความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตคุณภายใน1เดือนนี้ คุณจะได้รับแต่สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณธุรกิจการงานของคุณจะประสบความสำเร็จถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ The Empress เป็นเจ้าของธุรกิจแน่นอนค่ะ บางคนเป็นแม่ไม้แต่เป็นแม่ไม้ทรงเครื่องนั่นเองนะคะ ทุกคนคะนะคะ ความมั่งคั่งความร่ำรวย บางคนไม่ใช่แม่ไม้เพราะว่าขึ้น The Empress เลยเอ้ยขึ้นคิงถือถ้วยและราชินีถือถ้วยนั่นเองนะคะ ตอนนี้บุญบารมีของคุณกำลังส่งผลให้คุณได้รับโอกาสใหม่ๆ ได้ธุรกิจการงานใหม่ สิ่งใหม่ๆ ความรักความสุขครั้งใหม่กำลังเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองต่อค่ะ 5 ดาบ นะคะ มันจบแล้วค่ะ ความพ่ายแพ้ ความผิดหวัง ความเสียใจอะไรต่างๆ ที่มันเคยเกิดขึ้นกับคุณ คุณได้วางให้ลง คุณปลงให้ได้แล้วนะคะ คุณได้ต่อสู้วิบากกรรมครั้งนี้อย่างใหญ่หลวงแล้วนั่นเองนะคะ ทุกคนคะ แล้วยังไงต่อคะ สิ่งที่คุณจะได้เจออีกนั่นเองนะคะ แต่การเรียนรู้ครั้งนี้ไม่มีอะไรช่วยคุณได้ นอกจากตัวคุณเอง เพราะอะไรคะ เพราะ5ดาบคือการได้เรียนรู้นะคะ สิ่งที่คนเข้ามาหาคุณเพื่อผลประโยชน์ และคนที่นะคะ เดินเข้ามาหาคุณเพื่อจะช่วย support คุณช่วงเวลา คุณไม่มีใครนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะนะคะ 3ไม้เท้า คุณกำลังก้าวไปสู่อีก step หนึ่งในชีวิตคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง step นี้เป็น step ที่คุณกำลังมองหาอนาคตใหม่ หาโรงงานใหม่ หาสถานที่ใหม่ๆของชีวิตคุณ ของบางคนอาจจะได้บ้าน นี่คือบางคนอาจจะได้บ้าน บางคนอาจจะได้คอนโด ตอนนี้เวลานี้นะคะ ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่าน ความสุขครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Three of Wands นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วยังไงต่อคะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือ Three of Wands ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณรับราชการหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ คุณจะมีความโดดเด่น คุณจะได้เข้าสังคมมากขึ้น สังคมนี้เป็นการเจรจาต่อรองธุรกิจการงานของคุณนะคะ คุณจะไม่ได้อยู่ คุณจะไม่ได้ทำงานเดียวนะคะ คุณจะได้ทำงานหลายๆงาน แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณกำลังจะได้พบปะสังสรรค์ ได้เจ้านายคนใหม่ หรือว่าภรรยาของคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ชัยชนะของคุณกำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ คุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนฉลาดนะคะ มีความเพียบพร้อม มีหยินมีหยางในตัวนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิงราชินี ถือไม้เท้าความสุขความสำเร็จในเรื่องการงานของคุณ ความโดดเด่นที่เป็นคนที่รักสวยรักงามแล้วเป็นคนฉลาดนะคะ มีความสวยอยู่ในตัว มีความเก่งอยู่ในตัวนะคะ จะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะ เตรียมตัวเฉลิมฉลองสิ่งใหม่ๆ ความสำเร็จครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณได้เลยค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ คุณกำลัง บางคนกำลังจะได้เดินทางหลุดพ้นออกจาก5ดาบคุณเห็นไหมคะ คุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหาที่คุณเจอณช่วงนี้ แล้วสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนี่คืออะไรคะ นี่คือ6ดาบ การออกมาจากบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้คุณอ่อม คุณยม คุณจะได้หลุดพ้นออกมาจาก5ดาบนั่นเองแล้วความสุขครั้งใหม่ในชีวิตของคุณก็จะเริ่มต้นขึ้นภายในเดือนกันยายนนี้ เพราะดวงจิตของคุณเป็นดวงจิตเทวดานางฟ้าที่มาเกิดเพื่อชัยชนะเพื่อความสำเร็จและมาปลดล็อกให้กับหลายๆคนเห็นไหมคะ คุณเกิดมาเพื่อมาสร้างคุณงามความดีให้กับโลกนี้ ไม่ว่าคุณจะเกิดดินแดนไหนก็ตาม ให้คุณเข้าใจแบบนี้ นี่คือคำตอบที่ดีที่สุด แต่ถ้าเป็นเรื่องลูกคุณ นะคะ ลูกชายคุณอาจจะดื้อสักหน่อยนะคะ ลูกชายของคุณ ถ้าคนมีลูกลูกของคุณอาจจะดื้อสักหน่อย แต่ถ้าลูกสาว ลูกสาวก็จะมีความน่ารักนั่นเองนะคะ แต่ก็ประสบความสำเร็จในทุกๆคนนั่นเอง วันนี้เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ